อ่าเนาะตอนนี้เขาก็ อ่ากำลังเดินทางไป อ่าผาเต็นเนาะ อ่าอาจารย์บุญฮัก อ่า อ่านี่ก็เป็นเส้นทางที่เรา อ่าจะเดินทางไป อ่าผาเต็นเนาะ อ่าตามเรียบเส้นทางอ่าก็ยังอุดมสมบูรณ์ด้วย อ่าป่าลงและก็แม่น้ำเนาะ อ่าแม่น้ำก็ยังมีอยู่ อ่าพอได้สันเนาะสำหรับพระเอา อ่าในการเดินทางอ่าจะได้สันน้ำ อ่าตามธรรมชาติ อ่าตอนนี้เราก็รอหมู่คณะ อ่าที่ว่าจาริก นักหลายวันนี้เครื่อง
โอเคอยู่ มาสู้มาสู้
อ่าสู้ว่าเขาหน่อยเอา อ่าสู้ไปนำกัน อ่าเนาะ หมู่คณะเอา อ่านี่ก็เป็นเส้นทาง อ่าเป็นปีนภูแล้วก็หิน อ่าแต่ว่า